สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง qiaodan wind 3.5 TR นะครับหลังจากตัว Wind 3 TR ที่ออกมาแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างฮิตมากๆนะครับสำหรับรองเท้าวิ่ง Daily Trainer ที่โฟมมันนุ่มเด้งมากๆนะครับแต่ว่ามีจุดเดียวของ Wind 3 TR เลยเนี่ยมันจะล้มในนิดๆนะครับเวลาเท้าเราเนี่ยเราใส่เนี่ยมันจะมีอาการแบบว่าเท้าล้นมาแล้วความมั่นคงเนี่ยมันจะเอียงในนิดๆ 3.5 TR เนี่ยเขาก็เลยได้ปรับแก้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาแกะกล่อง ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ 3.5 TR ผมก็เลือกมาสีนี้เลย รู้สึกว่าตอนนี้จะมีอยู่ 2 สีนะครับ 3.5 TR เนี่ยเท่าที่ดูนะครับ หน้าตาโฟมเนี่ยเหมือนกันนะครับผมดีไซน์โฟมเหมือนกันแต่ด้านบนเนี่ย upper เนี่ย upper ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับดีไซน์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเอาดันทรงออกมาก่อนนะครับผม 3.5 TR แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแก้ไขได้โอเคไหมนะครับสำหรับเรื่อง อาการแบบเท้าล้มในนะครับ แต่คนที่เท้าปกติเนี่ยใน3 TR เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะครับแต่มันก็มีอาการเอียงๆแหละซึ่งผมมีอาการเท้าล้ม แต่ผมใส่ 3 TR เนี่ยไม่เคยมีปัญหากับอาการแบบว่ามันจะทำให้ผมบาดเจ็บเลยนะครับเพราะว่าเราเท้าล้มเนี่ยเราล้มมาตั้งแต่กำเนิด มันไม่ได้แบบว่า แค่เรายืนเฉยๆเนี่ยเท้าเราก็ล้มอยู่ปกติแล้วนะครับแต่เพียงแค่มันอาจจะทำให้เรา ต้องใช้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่ากล้ามเนื้อมันก็แข็งแรงขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีอาการเท้าล้มอยู่แล้วนะครับซึ่งบอกตรงๆผมมาใส่รองเท้าแบบว่า super shoe มาเยอะนะครับตัวที่มันแบบว่าความมั่นคงน้อยๆล้มไหนเยอะๆก็มาเยอะนะครับไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับนี่นะครับ 3.5 TR ครับผม 3.5 TR upper นี่ upper ไม่เหมือนกัน upper ไม่เหมือนตัว 3 TR เดี๋ยวผมให้ดูเอาไฟมาใกล้ๆหน่อย upper นะครับ นี่ upper อันนี้3 TR เดิม ความต่างเนี่ย3 TR เดิมเนี่ยรู้สึกว่า upper มันจะเป็น2ชั้น 3.5 เนี่ย upper มันจะเป็นชั้นเดียวแล้วครับดูกันใกล้ๆนะครับดูกันใกล้ๆหน้าตา upper จะเป็นแบบนี้นะครับผม สำหรับ 3.5 TR นะครับหน้าตาโฟมพื้นเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วมาดูกันนะครับว่าแก้ยังไงเขาแก้อะไรนะครับผม แก้อะไรคือ ด้านใน insole เนี่ย insole ไม่เหมือนเดิมครับ ให้ดู insole นะครับ insole มันจะมีการรับ เนี่ย เอียงรับอุ้งเท้าด้านในเพิ่มขึ้นจากปกติเนี่ย Wind 3 TR เดิมเนี่ยไม่มี มันจะเรียบเลยนะครับเพื่อนๆ insole มันจะแบบเรียบไปเลย และ insole เนี่ย ไม่เหมือนเดิมนะครับเนื้อโฟมไม่เหมือนเดิม ซึ่งจะมีความแน่นมากกว่า จะมีมวลความแน่นมีความหนาเนี่ย ผมว่ามีความหนามากกว่าเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆลองดู ตัวนี้ 3.5 ตัวนี้ 3 เดิม เดี๋ยวผมลองวัดดูเลยดีกว่าว่ามันหนาเพิ่มขึ้นไหมเอาชัวร์ๆเลยครับ 5 มิล3 TR 5 มิล 3.5 ต่างกัน5 มิลกับ 5.3 มิลครับเล็กน้อยครับ insole ต่างกันเล็กน้อยนะครับ 3.5 เนี่ยจะหนากว่าเล็กน้อยนะครับเท่าที่วัดจริงนะครับหนากว่าเล็กน้อยแล้วมาดูกันนะครับว่าไอ้ส่วนของตัวเนี่ยมันจะช่วยในการรับอุ้งเท้าด้านในไม่ให้รองเท้าเนี่ยมันล้มในช่วยได้เยอะขนาดไหนนะครับผมใน 3.5 TR นะครับมาดูน้ำหนักนะครับน้ำหนัก 3.5 TR ข้างขวาของผมเท่าไหร่อยู่ที่ 276 นะครับ 276 นิดๆ277ตีไป 277 นะครับผม Wind 3 TR นะครับน้ำหนักเท่าไหร่ 270 Wind 3 TR เดิม 270 ข้างซ้ายล่ะ 278 279 นะครับผม270 ข้างขวา 279 ด้านซ้าย ส่วน Wind 3.5 TR ล่ะ ข้างซ้าย 73 คือน้ำหนักเท่าเดิมครับเพื่อนๆตัวนี้สรุปคือน้ำหนักเท่าเดิมนะครับสำหรับ 3.5 TR แต่มาดูเรื่องโฟมเนี่ยเรื่องโฟมชอซี 3.5 TR นะครับประมาณ 35 ครับผม ประมาณ 35 นะครับ 3.5 TR 3 TR ล่ะ เท่ากันนะครับผม ความตึงของโฟมนะครับ มวลเท่าเดิมเลย ผมว่าแก้แค่ upper ใหม่ แล้วก็นี่ครับรูร้อย runner loop นะครับผมให้ล็อกกระชับข้อเท้าได้ดียิ่งขึ้น อาจจะช่วยรัดให้เท้ามันล็อกได้มากขึ้นด้วย ในเรื่องของเท้าจะเอียงล้มไปเนี่ยผมว่าช่วยได้ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยไม่มีตัวเดิมไม่มีรูร้อย runner loop นะครับผมแล้วทรงไม่เหมือนเดิมนะ ข้างหลังเนี่ยตรง heel เนี่ย heel จะเป็นแบบนี้ 3.5 TR จะเป็นแบบนี้ครับ ทรงมันจะ Daily Trainer ทั่วไปเลย มันจะไม่ได้สูง อันนี้ 3 TR เนี่ยมันจะขึ้นไปสูง heel cup มันจะขึ้นไปสูงหน่อย ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Wind 3.5 TR นะเดี๋ยวไปลองใส่วิ่งดูกันเลยครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า feeling มันแตกต่างกับ Wind 3 TR เดิมไหมครับ นี่นะครับผม Wind 3.5 TR นะครับ เท่าที่ผมลองสวมดูเนี่ย เมื่อกี้ลองสวมเทียบกับ Wind 3 TR เดิมแล้วเนี่ย ไอ้ส่วนของ insole อ่ะมันจะช่วยเหมือนมีการล็อกเท้าเนี่ยอุ้งเท้าด้านในเนี่ย ให้มันมีแบบมันเหมือนมีตัวบล็อกอะครับ ให้เท้าอ่ะมันไม่ค่อยล้น มันจะไม่ค่อยล้นออกไป แล้วมันก็ช่วยในเรื่องความล้มในได้นิดนึง แต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าเยอะมาก แต่ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาลองวิ่งดูนะครับว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ Feeling โฟมเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ คือนุ่มเด้งวิ่งสนุกเหมือนเดิม แล้วอาการ ล้มในเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนวิ่งเนี่ยน้อยลงเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ น้อยลงเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ผมว่า อัปเกรดมาเป็น ตัว 3.5 TR ได้นะครับสำหรับคนที่ยังชอบ feeling แบบของ Wind 3 TR อยู่นะครับผมเด้งสนุกเลย คือเป็นตัวที่เด้งสนุกเหมือนเดิม เป็นตัวที่ คือผมชอบ feel นี้เลย สำหรับ Wind 3.5 TR เนี่ย มันวิ่งง่ายครับ มันวิ่งง่ายแล้วก็ มันไม่ได้แบบว่านุ่มจนแบบนุ่มนิ่มนะครับ แล้วก็เสียแบบว่า แรงแบบว่า ตอบสนองไม่ดีเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยวิ่งสนุกเด้งดีด้วย เป็นตัวแบบ Daily Trainer ที่เด้งดี คือแรงดีตอบสนองดี โฟม นุ่มไปทางแบบนุ่มนุ่มเด้งแบบว่ามีแน่นนิดๆมีแน่นนิดๆไม่ได้นุ่มย้วย ไม่ได้นิ่ม แต่ว่าไม่แข็งแน่นอนครับ ไม่แข็งแน่นอนและอาการแบบว่าล้มในน่ะ ช่วยขึ้นตอนวิ่งอ่ะช่วยขึ้นแบบว่าไม่ค่อยรู้สึกเหมือนตอนแรกๆและไอตัว 3TR เดิมอ่ะ มันจะรู้สึก ล้มในชัดกว่านี้ ไอตรงเอียงเอียงด้านในครับ ตัวนี้พอ insole มัน ที่เขาเอาขึ้นมาบล็อกแล้วเนี่ย มันช่วยได้ประมาณหนึ่งเลย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปหา insole อื่นมาใส่อ่ะ ผมว่าน่าจะพอได้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะพอดี แบบว่าดีไซน์ของเขาหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย อย่างที่แบรนด์เขาก็ทดลองมาจนแบบให้มันพอดียิ่งขึ้น ผมว่าตัว 3.5 TR เนี่ยโอเคนะเพื่อนๆสำหรับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็ผมเห็นน่ะช่วงโปรโมชั่นน่ะ1,000อ่ะเพื่อนๆตัวนี้คือราคา1,000แล้ว feeling นี้ผมบอกเลยว่าในตลาดเป็นตัวที่ค่อนข้างกลมกล่อมวิ่งง่ายมากๆสำหรับ Wind 3.5 TR นะครับผมมันค่อนข้างแบบว่านุ่มเด้งวิ่งสบายนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างสนุกเลยนะครับผม แล้วก็ใส่วิ่งทั่วไปเนี่ยมือใหม่ใส่ได้วิ่งเก็บระยะได้ อาการล้มในเนี่ยผมให้ดูอาการล้มใน ของผมเป็นคนเท้าล้มด้วยนะครับ ล้มในประมาณเนี้ยครับ เพื่อนๆว่าโอเคไหมครับ ล้มในประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่ได้ล้มในเยอะครับ คือมันจะแค่แบบว่าเท้าเราล้นออกมานิดนึงแล้วไอ้ตัว insole เนี่ย insole มันไปบล็อกแล้วครับ insole ที่เขาเสริมมาเนี่ยมันไปบล็อก ช่วยได้อีกนิดนึงที่เวลาเกินมาเนี่ยส่วนเกินตรงเนี้ย แล้วเวลาเท้าเรามันเอียงล้มไปข้างในน่ะไอ insole เนี่ยมันมาบล็อกได้นิดนึง insole มันมาบล็อกได้นิดนึงครับสำหรับตัวที่อัปเกรดมาใหม่ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยแบบว่าโอ้ยนิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตรงความเว้าตรงกลางเนี่ยมันก็ยังมีส่วนอยู่นิดนึง แต่ว่า ไอโฟมเนี่ยมันไม่ได้ยวบแล้วมันล้มไป มันล้มจาก upper ครับ คือตัวนี้เนี่ย3 Wind 3 TR เดิมเนี่ยมันล้นจาก upper ที่มันไม่ค่อยบล็อก ตรงอุ้งเท้าด้านใน แต่โฟมเนี่ยตัวโฟมเนี่ยมันไม่ล้มนะครับ โฟมพื้นโฟมเนี่ยถึงเหมือนเว้านะครับ แต่มันไม่ล้มนะครับ มันมั่นคงนะครับ โฟมมันมั่นคงครับ
ก็สรุปสำหรับ qiaodan wind 3.5 TR นะครับผม ตัวนี้คือ Daily Trainer ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆ feeling นุ่มเด้งเหมือนเดิม เหมือน Wind 3 TR เดิม ใครที่ชอบ feeling Wind 3 TR เดิมเนี่ย ตัวนี้เนี่ยโอเคเลย แล้วก็แก้อาการล้มใน ตัวนี้ผมมัด runner loop ก็ล็อกกระชับข้อเท้าดีขึ้น แต่ว่าเชือกมันสั้น เชือกมันจะสั้นไปนิดนึง อันนี้คือข้อที่ควรปรับปรุงอีกนิดนึงสำหรับเชือกเชือกสั้นไปนิดนึงครับ แต่ก็ยังพอมัดได้อยู่ ส่วนเรื่องอาการแบบว่าล้มในเนี่ยที่เขาเปลี่ยนปรับ upper มาเอ้ยเปลี่ยนปรับ insole มาใหม่ให้มันมีการบล็อกเท้าอุ้งเท้าด้านในเนี่ยซึ่งมันล้มจากอุ้งเท้าด้านในเป็นหลัก อันนี้คือผมว่าช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบว่าถึงขนาดแบบว่าบล็อกแล้วนิ่งเลยนะเพราะว่าทรงรองเท้าด้วย เนื่องจากทรงรองเท้าที่ upper มันข้างในเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าออกมาเยอะ เท่ากับพื้นรองเท้านะ มันก็ทำรับกับพื้นรองเท้าที่มันเว้านิดนึง แต่ว่าตัวพื้นเอาโซเนี่ย ตรง midsole เนี่ยที่มันเป็นเว้าอ่ะมันไม่ได้มีส่วนทำให้ล้มใน จริงๆ แล้วมันล้มในจาก upper ด้านบน ก็ประมาณนี้นะสรุปก็คือ feeling เหมือนเดิมโฟมเหมือนเดิม ปรับแก้อาการความมั่นคงให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็หน้าผ้า upper เนี่ย มีความ ผมรู้สึกว่ามันมีความโปร่งขึ้นอีกนิดนึง ข้างหน้าเนี่ยมีโปร่งขึ้นอีกนิดนึง แต่ตรงกลางเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแคบลงและ เพราะว่ามันมี insole มาบล็อกนะครับผมมาบล็อกอุ้งเท้าด้านในมันเหมือนว่ามี upper มันรัดขึ้นนิดนึงตรงกลางเท้า แต่ว่าไม่ได้มีอาการแบบว่าดันอุ้งอะไรมากมายครับผม พอบล็อกแล้วก็คือโอเคขึ้นสำหรับคนเท้าล้มในอย่างผมเนี่ย ใส่แล้วไม่มีปัญหาครับตัวตั้งแต่ตัว 3.0 TR แล้วผมก็ไม่เคยมีปัญหากับอาการล้มใน เพราะว่าเราอ่ะล้มตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาครับตอนนี้เพราะว่าเราวิ่งมาสักระยะหนึ่งอ่ะข้อเท้าเราก็แข็งแรงขึ้น แล้วก็มีการ weight กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นครับ ไม่มีปัญหาครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ qiaodan wind 3.5 TR นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ หลังจากใช้ไปเยอะๆก่อนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม